ค่ะช่วงนี้จะชวนคุยในเรื่องของ SME ธุรกิจขนาดเล็กจะไปต่ออย่างไรในยุคต้นทุนก็พุ่งกำลังซื้อก็ทรุด มาตรการของรัฐต่างๆเนี่ยจะช่วยได้แค่ไหน หลาย SME บอกว่าเข้าถึงมาตรการของรัฐเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ โดยเฉพาะการได้เงินกู้เนี่ยเรียกว่าไม่ใช่ของง่ายเลยทีเดียวนะคะ เราชวนคุยกับคุณแสงชัยธีรกุลวานิชประธานสมาพันธ์ SME ไทยตอนนี้อยู่ในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแสงชัยคะ
สวัสดีครับพี่แอดสวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทางบ้านด้วยครับ สบายดีนะครับพี่แอด
ค่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้เจอทั้งสงครามรัสเซียยูเครนนะคุณแสงชัยเจอทั้งวิกฤตโควิดก็ยังไม่ไปไหน แล้วก็ราคาน้ำมันก็พุ่งต้นทุนก็พุ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเป็นปัจจัยลบหมดเลย และสถานการณ์ของพี่น้อง SME เป็นยังไงบ้างตอนนี้คะ
ครับสถานการณ์ของพี่น้อง SME นะครับแล้วก็ภาคแรงงานของในกลุ่มของ SME เองเนี่ยที่เผชิญภาวะวิกฤตไปด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะผู้ประกอบการเท่านั้นนะครับแต่เรายังมีแรงงานในภาค
ค่ะ
SME อยู่อีก 12 ล้านคนที่อยู่ใน segment ของธุรกิจ SME นะครับ เราเผชิญ 6 ปัจจัยหลักที่จะทำให้ เศรษฐกิจ ฐานรากของเรานะครับโดยเฉพาะในภาค SME เนี่ยได้รับผลกระทบ จากวิกฤตโควิด 2 ปีเศษๆนะครับแล้วก็ยังไม่ผ่านพ้นวิกฤตนี้เพราะเราก็ยัง ต้องอยู่กับมันต่อไปนะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือสิ่งที่ซ้ำเติมวิกฤตโควิดเข้ามาก็คือทั้งเรื่องสงครามและเรื่องเศรษฐกิจที่ต่อเนื่องนะครับ มันเป็นที่มาของ 6 ปัจจัยนะครับที่เคย เรียนนำเสนอไปในทุกเวทีนะครับว่าเรื่องของรายได้ลดนะครับเรื่องแรก ที่เป็นเรื่องของรายได้ทั้งของผู้ประกอบการเองเนี่ยนะครับแล้วก็อำนาจ
ค่ะ
กำลังซื้อนะครับหดนะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ส่งผลกระทบนะครับต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องนะครับ SME นะครับแล้วก็ ครอบครัวของ SME ด้วยนะครับที่เป็นแรงงาน
นี่คือข้อที่หนึ่งคือปัญหา ข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะ
รายได้ลดครับ
รายได้ลดแล้วก็มาจากกำลังซื้อที่ทรุดลงนั่นเองนะคะ
ใช่ครับแล้วก็รวมถึงเนี่ยค้าขายเนี่ยไม่เหมือนเดิมครับผู้ประกอบการเนี่ย
อำนาจซื้อ ค่ะ
ใน ส่วนต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะทั้งในส่วนภูมิภาคนะครับที่เป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีส่วนกลางด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ได้รับผลกระทบเนี่ย บางรายเนี่ย 70-80% เลยยอดขายที่ลดลงนะครับบางรายก็
โอ้
50% นะครับก็
ยอดลดขนาดนี้เลยนะคะ70%นะไม่ใช่50นี่ก็ว่าเยอะแล้วนะคะ <laughs> เออ
ครับ ก็ประเด็นที่2ครับพี่แอดครับก็คือเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ต้นทุนต่างๆที่เกี่ยวเรื่องของปุ๋ยนะครับอาหารสัตว์น้ำมันปาล์มนะครับ LPG นะครับหรือน้ำมันต่างๆเนี่ยที่มันทำให้ มา มาซ้ำเติมนะครับจากวิกฤตเรื่องของสงครามต่างๆที่เราพึ่งพาปัจจัยการผลิตและนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศสูงนะครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ
SME เนี่ยได้รับผลกระทบเป็นปัจจัยที่2นะครับ
อืมค่ะ
ที่ส่งผลต่อเรื่องของต้นทุนนะครับ
อืม
ประเด็นที่3เนี่ยจะเป็นประเด็นเรื่องของค่าครองชีพแน่นอนครับเมื่อต้นทุนทยอยปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ไม่ใช่สูงธรรมดานะครับเราเคยแปลกใจไหมครับว่าประเทศไทยบอกว่าเป็นเมืองเกษตรกรรม แต่เราก็พึ่งพาปุ๋ยและอาหารสัตว์ที่เป็นปัจจัยการผลิตวัตถุดิบ
อืม อืม
การเกษตรเนี่ยจากต่างประเทศจำนวนมาก
มาจากทางยูเครนอะไรพวกนั้นนะยูเครนนะอืม
เราแปลกใจไหม ใช่ครับ
พวกข้าวโพดอะไรเลี้ยงสัตว์อะไรทั้งหลาย
ใช่ครับ
ค่ะ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยโดยเฉพาะที่พี่แอ๊กกล่าวถึงเนี่ยนะครับประเทศไทยนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยประมาณปีละ34ล้านตัน
อืม
นะครับเราก็เลยคิดว่ามันควรที่จะมาทบทวนแผนเรื่องห่วงโซ่ ของอุปทานในเรื่องแต่ละขั้นตอนไหมว่ามี
อืม
supply chain ไหนบ้างที่สามารถมาส่งเสริมสนับสนุนให้
อืม
SME หรือเกษตรกรเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
มาเพาะปลูกได้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของต้นทุนในเรื่องของค่าครองชีพเองเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า เวลาขึ้นขึ้นเร็วแต่เวลาลดลดช้า แล้วเราก็ไม่เคย
เป็นอย่างนี้
เราเองเนี่ยนะครับเรื่องของการตรวจสอบนะครับเรื่องของกระบวนการในการตรวจสอบเราเชื่อมั่นในกลไกตลาดแต่กลไกตลาดนั้นจะต้องเป็นกลไกตลาดที่เกิดจากความเป็นธรรม นะครับ
อืม
ของผู้ผลิตหรือของผู้ให้บริการในแต่ละช่วงนะครับที่มีการปรับขึ้นหรือปรับลดราคาเนี่ยตามสถานการณ์ของ ต้นทุนการผลิตที่แท้จริงนะครับไม่ใช่ว่าต้นทุนการผลิต ที่แท้จริงเนี่ยปรับตัวลดลงมาแล้วแต่ก็ยัง
อืม ค่ะ เออ
standby ราคา
ค่ะ
แช่กันไว้ก่อนนะครับแต่อย่างนี้เนี่ย
ใช่ใช่ อ่ะก็บอกว่าของขึ้นแล้วก็ลงยากอะนะคะเป็นธรรมดาแล้วข้อที่สี่คืออะไรคะ
ครับ ข้อที่4คือเรื่องปัจจัยของเงินเฟ้อครับพี่แอด
อ๋อค่ะโอ้
ครับเงินเฟ้อเนี่ยเป็น
มากที่สุดเลยในรอบกี่ปีแล้วเนี่ย
สิ่ง 4 ปีครับพี่แอด
เออ
ของประเทศไทยเนี่ยเงินเฟ้อที่สูงสุดในแตะมาระดับ 7.6 เนี่ยนะครับ
ใช่
เป็นในรอบ 14 ปี แต่สำคัญกว่านั้นก็คือตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของ ดอกเบี้ยนโยบายที่กำลังจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ
โอ้ใช่ แน่นอนต้องขึ้นชัวร์ๆค่ะดอกเบี้ยไม่ขึ้นไม่ได้แล้วเพราะว่าต้องสกัดเงินเฟ้อไงคะ
แต่เดี๋ยวผมจะมาชวน
แต่ว่า แต่ดอกเบี้ยเพิ่มนี่จะมีผลในเชิงลบกับ ผู้ประกอบการใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีผลในเชิงลบแล้วก็จริงๆเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเนี่ยผลักดันมาโดยตลอดนะครับเราอยากให้แบงก์ชาติเนี่ยมากำกับเรื่องของ อัตราส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อให้ความเป็นธรรมโดยเอาดอกเบี้ยเงินฝากและดอกเบี้ยเงินกู้ในต่างประเทศลองมาเปรียบเทียบกันดูสิครับ
อืม อืม
ในต่างประเทศเนี่ยแกปมันอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
3-4% นะครับ
ค่ะ บ้านเรากี่เปอร์เซ็นต์นะตอนนี้
ไม่เกิน 3-4% ครับแต่บ้านเราเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า7 5 6 7 6 7
อืม โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายเล็กเนี่ยนะอาจจะยิ่งต้องจ่ายค่าดอกเบี้ย
เป็น10 ก็มีครับผู้ประกอบการรายเล็กเนี่ยครับ
ใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องมาทบทวนครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้การเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับธนาคารก็จะเพิ่มนะครับพิจารณาเพิ่มอัตราดอกเบี้ยกับลูกหนี้นะครับ
อืม
ลูกค้าไปในตัวนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ยนะครับอยากให้ทบทวนเรื่องของส่วนต่างดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้ว่ามันสัมพันธ์และมันสมดุลกันหรือไม่นะครับ
อืม อืม
และเป็นการให้ดอกเบี้ยที่ให้ความเป็นธรรมนะครับกับผู้ประกอบการ SME และภาคประชาชนด้วยนะครับ
อืมอืม
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นการเอาเปรียบในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับหรือเรียกว่าค้ากำไรเกินควรในเรื่องของดอกเบี้ยที่จะให้กับลูกค้าของธนาคารเราไม่ใช้คำว่าลูกหนี้แล้วกันใช้คำว่าลูกค้า
อืม แบงก์ก็จะยอมแบงก์เองก็บอกว่าโอ้ยตอนนี้กำไรก็ลดลงเหมือนกัน
จะได้ดูดี
<laughs> เนี่ย
ไปดูผลประกอบการได้เลยครับแบงก์ตอนนี้ยังมีสถานะที่เข้มแข็งและแข็งแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งเราก็ดีใจนะครับ
ก็ อืม ใช่ กำไรยังเป็นหลัก
ที่มีความแข็งแรง
หลายหลายที่กำไรหลายหมื่นล้านนะคะต่อปีนะ
และ ครับและสิ่งสำคัญเนี่ยก็ต้องไปทบทวนอีกครับว่าเงินสมทบกองทุนฟื้นฟูสถาบันการเงินที่ลดลงไปเนี่ยเหลือ 0.23% นะครับจาก 0.46% เนี่ยที่แต่ละแบงก์จะต้องมาส่งเงินสมทบเนี่ย ตรวจติดตามประเมินผลอยากให้แบงก์ชาติตรวจติดตามประเมินผลว่าที่ผ่านมาแล้วมี ความสำเร็จหรือ success rate ในการที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการที่เป็น SME นะฮะ
อืม
ในรายเก่ารายใหม่เนี่ยมากน้อยแค่ไหนเป็นวงเงินเท่าไหร่เพราะอะไรครับเพราะเวลาแบงก์ให้ มาตรการต่างๆเหล่านี้เนี่ยกับสถาบันการเงินธนาคารเนี่ยนะครับแบงก์ให้
อืม
นะครับแบบไม่ต้องกลัว moral hazard เพราะว่าให้หาเงินฝาก
ค่ะ อืม
ผมเคยเสนอนะครับสมาพันธ์ SME ไทยเคยเสนอไปหลายครั้งว่าทำไมไม่พิจารณาจาก ขาปล่อย ทำไมคิดจากขาเข้านะครับเพราะเราเข้าใจว่าการที่คิดจากขาปล่อยเนี่ย
ค่ะ
นะครับจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการ ปล่อยสินเชื่อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้สะท้อนเนี่ยไปในหลายๆครั้งนะครับแต่ก็ยังไม่เห็น สิ่งที่ มี กระบวนการนะครับในการที่จะ นำเสนอนะครับ
อืม
ความโปร่งใสนะครับที่ตรวจสอบได้ของมาตรการนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าแต่ละแบงค์เนี่ยหลังจากที่ได้รับเงินช่วยเหลือนะครับในการลดส่งเงินสมทบเข้ากองทุนฟื้นฟูสถาบันการเงินแล้วเนี่ย มี performance เป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่4เรื่องที่ 5ครับสิ่งที่เรากำลังจะเผชิญก็คือเรื่องหนี้เพิ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมหมายถึงว่า
จากที่เราทราบ
หนี้เพิ่มนี่คือ NPL ป่ะคะหนี้เสียป่ะคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อือหือ
มันจริงๆมันเป็นที่มาที่มันเป็นกระบวนการนะครับเป็นกระบวนการในที่นี้คือมันเป็น step เพราะเราเผชิญกับภาวะหนี้ครัวเรือนที่ค่อนข้างสูงนะครับประมาณ 90% ของ GDP 14.6 ล้านล้านบาทนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ สูงและทำถ้าเป็นหนี้ที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด special mention นะครับหรือหนี้ชั้นกล่าวถึงพิเศษก็คือเริ่มขาดส่ง และเป็นที่น่าตกใจว่าตอนนี้เนี่ยหนี้ที่อยู่ในชั้นนี้เนี่ยนะครับมีอยู่ค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเราไปดูเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า สินเชื่อ SME ในพอร์ตตามข้อมูลของแบงก์ชาติเนี่ย volume เนี่ยมีอยู่ประมาณ 3.5 ล้านล้านบาทนะครับ เราพบ Special Mention เนี่ยนะครับ รวมกับ NPL แล้วประมาณ 665,000 ล้านบาท
โอ้โห
หรือคิดเป็น 19.2% ของวงเงิน สินเชื่อทั้งหมด
ค่ะ อืมค่ะ
นี่คือสิ่งที่น่ากลัวครับ
น่ากลัวน่ากลัวอืม
ครับ น่ากลัวไปกว่านั้นน่ากลัวไปกว่านั้นนะครับพี่แอดก็คือเรื่องของ
อืม ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ที่เป็นหนี้เสียเนี่ยนะครับ ในช่วงโควิดเนี่ยถ้าเป็นรหัส21เนี่ยนะครับก็คือเป็น หนี้เสียที่ก่อนหน้านี้เป็นหนี้ดีมาตลอด นะครับ
อืม
แล้วมาเสียในช่วงโควิด
ค่ะ
เราก็อยากจะให้มีการทบทวนนะครับเรื่องนิยามของคำว่า NPL
อืมหืม
นะครับ ว่าเราควรมาจำกัดนิยามของ NPL กันใหม่ไหมว่าถ้าเป็นรหัส21เนี่ย นะครับจะต้องเป็น NPL ที่ต้องมาการมีกระบวนการในการปรับปรุงฟื้นฟูนะครับ ให้เป็นระบบนะครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยสามารถกลับคืนสู่ระบบเศรษฐกิจได้
อืม
ไม่ใช่ไปแช่เย็นหรือไม่ใช่ไปดองเขา3
ค่ะ
ปีนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากและจำนวนไม่น้อยครับที่จะต้องเผชิญกับภาวะเช่นนั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะผู้ประกอบการ SME เท่านั้นนะครับยังพูดถึง
ค่ะก็เป็นไปทั่วแหละ
ภาคประชาชนใช่ครับพี่แอด
ใช่
แล้วมันฟื้นแล้วมันพอมันตามมาปุ๊บเนี่ยมันเกิดหนี้นอกระบบจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วหนี้นอกระบบก็จะเฟื่องฟูนะครับแล้วพอแก้ปุ๊บ
โอ้ ตอนนี้ก็เฟื่อง ตอนนี้เฟื่องหนักเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นแบบมีไม่แค่ตามเสาไฟฟ้านะมีในโซเชียลมีเดียมีอะไรทุกที่เลยนะดูเหมือนกับว่าเขารู้เลยว่าคนมีปัญหาไม่สามารถเข้าถึงเงินกู้ในระบบได้ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับดอกเบี้ยแพงมากนะครับแล้วก็
อืม
ที่สำคัญว่า ถ้าเขาสามารถไปชำระดอกเบี้ยนอกระบบได้เนี่ยทำไมเราไม่ดึงเขามาชำระในระบบครับ
อืมอืมอืมก็เป็นเรื่องที่เหมือนว่าจะคุยกันมาเรื่อยๆในเรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของหนี้นอกระบบนี่นะเห็นก็รัฐบาลก็พยายามแก้นะแต่ว่าแก้ยากค่ะ
ถูกไหมฮะ ครับ
ประการที่หกคืออะไรคะ
ประการที่6ก็คือปัญหาเรื่องคนว่างงานครับ
อืม
เป็นระเบิดลูกใหญ่และเป็นปัญหาที่ตอนนี้เราสะสมมา หลายปีแล้วนะครับ
ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเผชิญภาวะวิกฤตโควิดเนี่ยและจากสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดปัญหาแรงงานว่างงานแรงงานที่พร้อมจะทำงานแล้วก็ว่างงานรวมถึงที่น่ากังวลใจก็คือลูกหลานเราที่จบใหม่
อืม ค่ะใช่ค่ะตอนนี้ก็
ไม่ว่าจะเป็นปวช ปวส บัณฑิตจบใหม่
จะเล่นจะเล่นคริปโตตอนนี้คริปโตก็ขาลง ค่ะ
ส
อืม
ภาวะในการหางานเนี่ยสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเห็นเยอะมากที่มีการปิดกิจการนะครับมีการลด
จ้า ค่ะ
จำนวนพนักงานนะครับแม้บริษัทยักษ์ใหญ่ในต่างประเทศหลายๆบริษัทด้วยกันนะครับ ที่เป็น
อืม
บริษัท เทคโนโลยีด้วยนะครับไม่ใช่เป็น
บริษัท ที่เราดูเหมือนดีนะแต่ว่าเขาก็ประสบภาวะเหมือนกันอย่างล่าสุดNetflix อะไรเนี่ยก็มีเขาก็หาเรื่อง
ใช่ครับ
member เขาลดลงนะ subscribe ลดลงอะไรต่างๆโอ้ทุกบริษัทนะมีเหมือนกันหมดเลยนี่คือปัญหาของกันว่าแต่ทีนี้ว่าปัญหาทั้งหมดนี้ค่ะคุณแสงชัยเห็นรัฐบาลก็ยก SME อ่ะเป็นเหมือนเป็น priority แรกๆอ่ะในการแก้ปัญหาแล้วมีอะไรที่รัฐบาลอ่ะได้แก้ปัญหาให้กับชาว SME แล้วบรรลุผลแล้วบ้างอะคะ
ที่ผ่านมานะครับผมเข้าใจว่าจริงๆเนี่ยรัฐบาลก็พยายามที่ จะออกมาตรการดีๆมาให้กับทาง
อืม
SME นะครับแล้วก็ช่วยเหลือแรงงานในทุกๆภาคส่วนรวมถึงประชาชนด้วย แต่ทีนี้เนี่ยนะครับมันมีประเด็นนะครับที่เราเองคิดว่า
อืม
มาตรการต่างๆเนี่ยมันมาเนี่ยมันมาเป็นเรื่องของ การเยียวยานะครับการเยียวยาเป็นมาตรการที่เป็นมาตรการเฉพาะหน้าค่อนข้างเยอะ
อ๋อ ค่ะ
แต่สิ่งที่
อ่า มาตรการระยะสั้นแก้ปัญหาไปแบบให้ผ่านผ่านไปก่อนอะไรอย่างนี้เนาะเหมือนห้าม
SME เราเรียกว่ามาตรการระยะสั้นแล้วกัน
อะไรแบบนี้นะคะอืม
ระยะสั้นเป็นมาตรการเฉพาะหน้าระยะสั้นซึ่งก็แก้ไขปัญหาไปได้ในระดับหนึ่งอันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องชื่นชมในส่วนหนึ่งว่าก็ ยังมีมาตรการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME แล้วก็ภาคแรงงานนะครับรวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
เราจะใช้มาตรการอย่างนี้เนี่ยในสภาวะที่รายได้ของรัฐที่เข้าก็น้อย นะครับแต่ในขณะที่เราจะต้องมีเงินต่างๆเนี่ยที่ต้องมาช่วยเหลือ ในลักษณะของการสร้างโอกาสนะครับพัฒนากำลังคนพัฒนาผู้ประกอบการ
ค่ะ อืม อืม
นะครับรวมถึงการเปิดโอกาสให้เข้าถึงแหล่งทุน การทำเรื่องของกองทุน
แล้วตกลง การเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ยในระบบอะค่ะ สรุปแล้ว SME ได้เข้าถึงได้แค่ไหนคะมีซอฟท์โลนมีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย ตรงนี้แก้ได้
มันมีประเด็นเรื่องนี้ครับพี่แอดครับ SME ประเด็นแรกเลยเนี่ยที่เข้าไม่ถึงแหล่งทุนก็คือกับดัก NPL กับดัก NPL เนี่ยเราถึงบอกว่านิยามคำว่า NPL เนี่ย นะครับ
อ๋อที่อืม
ที่ผมได้เรียนว่านิยาม NPL อ่ะทำไมต้องเป็น3เดือน
อืมอืม ต้องไปแก้ใหม่ใช่ไหม
เราต้องมาคุยกันเป็นระบบเลยว่า
ไม่งั้นก็จะเป็น NPL กันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
NPL นิยาม NPL ทำไมต้องเป็น3เดือน ถ้า3เดือนเนี่ยเรามีกระบวนการบริหารจัดการใหม่ไหมว่าตั้งแต่เป็น
อ๋อ
Special Mention เนี่ยเริ่มขาดส่ง 1-3 เดือนเนี่ยหรือ 1-4 เดือน 1-6 เดือนสมมตินะฮะ เราจะมีกระบวนการในการคุยในการที่จะ
ค่ะ
ดูแล กลุ่มนี้ยังไงว่ามีสภาพปัญหาอย่างไรแล้วจะไปแก้ที่ต้นเหตุนะครับสองนะครับเรื่องแรกนี่แหละครับแต่เป็นประเด็นที่สองก็คือเรื่องของ ถามว่า NPL 5 NPL 100,000 บาท NPL 1 ล้านบาท NPL 10 ล้านบาท
อืม
NPL 100 ล้านบาท
ค่ะ
เท่ากันไหมฮะ
อืม
ทุกคนเป็น NPL ด้วยนิยามเดียวกันครับ
โอ้ค่ะ
ทำไมเราไม่จำแนกล่ะครับว่าความรุนแรงนะครับอย่างผู้ประกอบการรายย่อยครับเราน่าเห็นใจมากถ้าเขาเป็น NPL ด้วยเงิน
อืม
100,000 บาท 200,000 บาท 300,000 บาทหรือ1 ล้านบาทแต่ NPL ที่เป็น100 ล้าน
อืม
กับมีกระบวนการในการที่จะ
อ่า อ้าวเพราะว่าแบงก์อ๋อในเงินมันเยอะ
ใช่ แต่เรากำลังจะเรากำลังคิดยังไงฮะก็คือเป็นคนหนึ่งคนนะครับ
เออ
เป็น NPL
อืม
100,000 กับคนหนึ่งคนเป็น NPL 10 ล้านหรือ100 ล้านมันไม่ควรที่จะ
อืม ค่ะ
ใช้มาตรฐานเดียวกัน
เดียวกันใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือสิ่ง
ได้เสนอรัฐบาลไปแล้วใช่ไหมไม่ได้เสนอหน่วยงานรัฐอะไรไปแล้วใช่ไหม
เราพยายาม voice ไปในทุกเวทีแหละครับที
อืม่
มีโอกาส
แต่มันเป็นโจทย์
อย่างพี่แอดให้โอกาสทางสมาพันธ์ SME ไทยได้มา voice เนี่ยเราก็อยาก voice เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
มันเป็นโจทย์ที่แบบมันเป็นโจทย์หินเหมือนกันเนาะที่แบบต้องมีหลายฝ่ายเกี่ยวกับหลาย
ไม่ว่าเป็นเรื่อง
stakeholder มากเลยทีเดียวนะคะแล้วจุดสรุปแล้วเนี่ยตอนนี้คือจะไปต่อกันยังไงในสถานะแบบนี้สำหรับ SME คะ ต้นทุนกับกำลังซื้อก่อสู้
ในสถานะปัจจุบันเนี่ยนะครับ SME เนี่ย ยังไงก็ต้องไปต่อนะครับคือไม่ไปต่อไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ
ไม่แต่ว่ามันมีคนที่แบบว่าต้องออกไปอ่ะคือไปต่อไม่ได้นี่เยอะแค่ไหนคะ
เพราะว่า คือ วันนี้เราจะเห็นสภาพนะครับตอนนี้เนี่ยมี NPL ที่เป็น SME เนี่ยตามข้อมูลของเครดิตบูโรเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ที่เราได้สำรวจได้เช็คมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตามข้อมูลเครดิตบูโรเนี่ย มี NPL นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับประมาณ 286,300 ราย
อืม
นะครับหรือประมาณ 7.9% นะครับเป็น NPL นะครับอันนี้เป็นข้อมูลเครดิตบูโรนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเรามามองนะครับถ้าเรามามองดูตัวเลขที่สำคัญก็คือตัวเลขของแบงก์ชาติที่บอกว่าตอนนี้ช่วยเหลือลูกหนี้ในการปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณ 3.8 ล้านบัญชี นะครับ
อืม
หรือประมาณสัก2 2 2 2 ประมาณสัก 2.7 2.8 ล้านล้านบาทนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องมาคิดกันต่อครับว่า
อืม
3.8 ล้านบัญชีเนี่ยนะครับ ตีซะว่าคนหนึ่งเนี่ยนะครับมี3บัญชีสมมติเฉลี่ย3บัญชี
อืม อืม
กี่คนนะครับพี่แอด
อืมก็
เป็นล้าน
ใช่เยอะอยู่อืม
เป็นล้านครับ ทีนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ เพราะ SME เนี่ยมีทั้งที่เป็นนิติบุคคลแล้วก็เป็นบุคคลธรรมดา ตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือ
ค่ะ
SME ที่เป็นรายย่อยกับรายย่อมนะครับ
อืมหมายถึงว่าพวก
แล้วก็มีผลสำรวจ
เสร็จเลยทั้งหลายเล็กๆกันนะคะ
ใช่ครับ
อืมเล็กทั้งหลายเอ๊ะดูเหมือนว่า เดี๋ยวต้องคุยใน episode ต่อไปนะว่าทางออกคนเป็นยังไง นะคะคุณแสงชัยเดี๋ยวอาจจะต้องเชิญใหม่สักรอบหนึ่งเพราะว่าดูเหมือนว่าปัญหามันเยอะอะแล้วก็ซับซ้อนด้วยทั้งปัญหาอะไรต้องแก้ระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
ใช่ครับ
เดี๋ยวคงจะต้องเชิญมาใหม่เพราะว่า เวลาน้อยเราไปต่อไม่ได้ <laughs> SME ต้องไปต่อ
SME ต้องไปต่อครับ
แต่ ว่าเวลาไม่ให้ไปต่อแล้วทีนี้ก็น่าจะเดี๋ยวไว้เชิญคุณเด็กชัยมาใหม่เพราะว่าจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ของเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะเพราะว่าจำนวน SME ตั้ง3ล้านกว่ารายอ่ะก็เยอะนะแล้วก็จริงๆต้องให้ความสำคัญเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยจะไปต่อได้หรือไม่ก็อยู่ที่ SME ด้วยนี่แหละนะคะถ้า SME แบบว่าย่ำแย่ไม่รอดกันเนี่ยก็เอฟเฟกต์แน่นอนกับเศรษฐกิจโดยรวมนะคะเดี๋ยวไว้เรียนเชิญใหม่นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะจะได้สั้นๆเท่านี้ก่อนนะคะ
ครับ ได้ครับ
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่
ยินดีครับพี่แอด
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทางบ้านครับ
รายการ